สวัสดีครับ พบกับเซลล์จืดจากเพจ มิตซูบิชิขอนแก่นฟรีดาวน์รถง่ายกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพามาชมรถกระบะวีโก้แชมป์ซึ่งเขาเป็นรถขายดีนะครับ เขาเป็นแชมป์ในตำนาน รุ่นนี้จะเป็น Vigo Cab สองจุดห้า G นะครับ ตัวถังเป็นแคปเปิดได้สีบรอนทอง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา ปีที่จดทะเบียนก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น นะครับ เงินดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บริการดูแล สาม เดือน ทะเบียนภาษีพรบนะครับ สามารถชมรถและทดลองขับได้ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น หากสนใจรุ่นนี้ติดต่อมาได้นะครับ เซลจืด ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก สี่ ห้า แปด สาม ไอ ดี ไลน์ นิวัฒน์ขีด เค เค ทักมาสอบถามกันได้นะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ เครดิตดี มีเงินทอนกลับบ้านนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว วัยรุ่นยุค เก้าสิบ จะรู้จัก วีโก้แชมป์เป็นอย่างดีนะครับ เอกลักษณ์ของเขาจริงๆเลยก็คือว่าความแรงนะครับ ในยุคนั้นนี่แรงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เพราะว่าเขานำเทอร์โบแปรผันมาใช้นะครับ ก็คือ วี เอ็น Turbo สามารถแปรผันได้ตามความเร็วรอบนะครับ ช่วยให้กำลังของเขานี่กว้างมากตั้งแต่รอบต่ำไปยันรอบสูงเลย และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเขาจะมีจมูกนะครับ ซึ่งจมูกที่ฝากระโปรงเนี่ยมันก็คืออินเตอร์คูลเลอร์เป็นตัวระบายความร้อนนะครับ หลังจากที่เทอร์โบน่ะมันปั่น ไอ ดี มันเกิดแรงอัดมันจะมีความร้อน เจ้าตัวอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยจะช่วยระบายความร้อนของ ไอ ดี ก่อนส่งไปยังห้องเผาไหม้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนทองนะครับ เป็นเกรด G ก็คือตัวท็อปเลยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสามมิตินะครับ โครเมียมนะครับ รมดำนิดๆนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ขนาดมหึมารุ่นนี้มาพร้อมกับยางขนาด สองหนึ่งห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบหก ซี ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งเป็นของแท้จากโรงงาน เป็นที่รู้กันนะครับว่าอะไรก็ตามที่มาจากโรงงานเนี่ยมันทน ตกหลุมแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้นะครับ มันไม่เหมือนกับที่เราไปติดตั้งล้อแม็กภายหลังนะครับ แม็กซิ่ง ตกหลุมทีสองทีนี่รู้เรื่องเดี๋ยวเราจะมาชมความงามรอบรถกัน สภาพก็ค่อนข้างรักษามาดีนะครับ จุดเด่นของรถตระกูลสีบรอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนเงินหรือว่าบรอนทองเนี่ย ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเวลาฝุ่นจับเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็น รักษาง่ายนะครับ เป็นรอยก็ยาก มันไม่เหมือนพวกสีเข้มๆ สีดำอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นรอยขนแมวได้ค่อนข้างง่ายเลย ฝาท้ายก็เปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมภายในกันว่าเป็นอย่างไร แน่นอนฮะ คันนี้นะครับภายในก็จะเป็นสีเบจนะครับหรือสีครีมบ้านเราเรียกสีครีมนี่แหละนะครับมีการบุกำมะหยี่ที่บริเวณแผงประตูนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ มีช่องวางแก้วมาให้เลยนะครับ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่ สีครีมนะครับแน่นอนฮะสีครีมเนี่ยเขาจะให้อารมณ์และความรู้สึกที่หรูหรานะครับเหมือนแบบท่านประธานนะครับท่านประธานขับเองไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เครื่องเสียงก็เป็นแบบ ซี ดี ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องเครื่องเสียงเนี่ยเพราะว่าทุกวันเนี่ยเปลี่ยนก็ไม่แพงนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ สองถึงสาม พันก็ได้แล้วนะครับเครื่องเสียงระบบ Android ระบบทัชสกรีนเลยนะครับ แคปก็เป็นแคปที่เปิดได้นะครับเปิดกว้างได้ประมาณสักเก้าสิบกว่าองศาช่วยให้สามารถขึ้นลงง่ายนะครับเอาขนของใส่ไปในแคปเนี่ยก็สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับนี่คือเป็นจุดแข็งของทาง Vigo Champ เขา พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีที่วางแก้วรักษาความเย็นเอาแอร์เป่านะครับเย็นตลอดการเดินทางเลย ซื้อรถนะครับมือสองเนี่ยถ้าเป็นเจ้าตลาดเนี่ยมันได้เปรียบนะครับเพราะว่าบางทีเราใช้ไปสักปีสองปีเนี่ยเอามาขายคืนเต็นท์เผลอๆราคาลดลงไปแค่นิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้บางทีเราจะไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับเราซื้อมือสองเนี่ยประหยัดเงินไปได้ครึ่งต่อครึ่งเลย โดยเฉพาะรถที่เป็นเจ้าตลาดแบบเนี้ยอะไรก็หาง่ายซ่อมง่ายขายให้ใครเขาก็ยอมรับหรือหาก เอฟ ซี นะครับกำลังมองหารถมือหนึ่งอยู่โดยเฉพาะไทรทันรุ่นหกสิบปีสีแดงแตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วเลือกหารุ่นที่ถูกใจได้เลยนะครับมีอยู่ทั้งหมดห้าคลิปหากสนใจรุ่นนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เซลจืด ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก สี่ ห้า แปด สาม ไอ ดี ไลน์ นิวัฒน์ขีด เค เค กำเงินมาเพียง หนึ่งหมื่น กับอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราสู้ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะครับไม่มีอาชีพไม่มี statement ปรึกษาเราได้นะครับและหากเครดิตดีมีเงินทอนกลับบ้านด้วยอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์นะครับเพราะหากมีรถคันดีๆสวยๆใหม่ๆเข้ามาเราจะได้รู้ก่อนเพื่อนนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ